โอเค วันนี้ผมก็จะมาทำเมนูกุ้งเผาปลาเผา
เพื่ออะไรนะเพื่ออะไร
เปิดตัวแบบเท่ๆไง
อ๋อ
ก็มาดูวัตถุดิบครับ เราก็มีกุ้งครับ ไปซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้เลย แม่ค้าก็ลดให้ไง ก็เลยซื้อมา ส่วนปลาเผา ตัวนี้เราไม่ได้เผานะครับ เราเผาตัวนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเมนูปลาเผาของเราครับ ตัวนี้ซื้อมาให้แมวกิน ตัวนี้คน อันนี้ก็วัตถุดิบ เดี๋ยวผมก็จะไปก่อเตาก่อนนะครับเพื่อนๆ
ครับ
ก็มาดูกุ้งผมครับ ผมเพิ่งไปจับมาจากทะเลเลย ดำน้ำไปประมาณ 200 เมตรอะขาดอากาศหายใจไป ดำไปตายไปทีนึงเขาปั๊มหัวใจขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาดำลงไปอีก เพื่อไปจับกุ้งมาเป็นเมนูนะ What the fuck? พูดเล่น กูซื้อมาจากตลาด
ไอ้เสี่ยทำไม
ก่อเตาเลย
มึงเพื่อขนาดนี้เหรอ
เสี่ย
มาตาทำอะไร
เผาแมว
เสี่ยเอาเวอร์อย่างนี้เหรอวะเสี่ย
ฮะ
เวอร์อย่างนี้เหรอ
ว่า โอเค โอเค
ดูของ และดูเตาที่ตอก ทุย ก่อ
เป็นไงครับน้องๆ มันยิ่งใหญ่
โอ้โห
เอาเสี่ยทำไมเสี่ย
ให้มันเยอะเกิน
เสี่ย เสี่ย
ไม่ เดี๋ยวไม่
ไอ้เสี่ย เสี่ยทำไมเสี่ย
โอ้โห อ่ะ
เอาเสี่ย
ตอนนี้ขออนุญาตดับไฟก่อนนะครับน้องๆ ไฟไหม้ มาดูอีกทีตอนเสร็จเหงื่อแตกหมดแล้วนะ
A few minutes later.
ร้อนดี เป็นอย่างเงี้ย ก่อไฟไม่ติด โอเค
A few moments later.
โอ้โห โอ้โห มันขว้างระเบิดควันเข้ามาแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มขาดอากาศหายใจครับ น้ำตาแตกทั้งนั้นเลย เชี่ยวก่อไฟไม่ติด เออ เริ่มพัดแล้วครับ กลายเป็นจริงแล้ว โอ้ ดูควัน มันปาระเบิดควันเข้ามาที่ฐานทัพเรา ตอนนี้ การโรยเกลือเขาก็จะโรยอย่างเงี้ยครับ ใส่ไป ปลาเผามันต้องใส่เกลือ ถูแล้วก็ตบเกลือครับ
What the fuck?
เอา อันนี้เราทอด คลุกทอดครับตัวนี้ เดี๋ยวจะย่างเป็นตัวๆเลยนะครับตัวนี้ ก็ใส่ตะไคร้ลงไปในนี้ ตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ในท้องละ มันก็จะหอมๆ ของเราไม่มีตะไคร้ มีแต่ใบมะกรูดครับ ใส่ไปในท้อง ใส่ไป มันก็โอเค นี่นะ ตบให้เกลือมันเข้า โอเคครับตอนนี้ผมก็ก่อไฟติดแล้วนะครับ เอาเหรอโอเคครับก็ดึงหน้านิดหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ก่อไฟติดแล้วนะครับเป็นไงครับความภาคภูมิใจของพี่น้องๆ ก่อไฟติดครับ ก็จะมาทำการเผากุ้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนผมเผาเสร็จ
A few minutes later.
เสร็จมาแล้วนะครับเมนูกุ้งเผา
สองสาม
ต่อไปก็จะมาเผาปลาแล้วนะครับผมเผาปลา โอเคครับตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จแล้วนะครับ ฝีมือผมเอง ดูไว้ดูไว้ ดูกันครับ อันนี้น้ำจิ้มสูตรตลาด เขย่าเขย่าก่อนนะ จะมากินโชว์ เฮ้ย ร้อนร้อนร้อน มา ใส่กุ้งมาแล้ว กุ้งเผาซื้อมาจากตลาด เด็ดหัวนอกครับ
ไปหยุดก่อนสองสาม
ดู มาทำกินนะครับ เสียดายไข่นั่น หวานมาก ดูเนื้อเด้งๆเลยนะ ดูครับจิ้มน้ำจิ้ม ผมโทรไปสั่งผักแม่งโทรแต่6 โมงเย็นอะเรื่องนี้มัน2 ทุ่ม ผักไม่มาก็3 ทุ่มอะ ผมเลยจัดก่อนเลย ดูมันดูมัน ดูมัน เห็นไหม น้ำจิ้มไม่ได้ว่ะเราเนี่ยเปรี้ยวอย่างเดียว มา กุ้งเป็นๆอ่ะ ผมว่าคนเดียวน้องๆ2 โล ปลาเผา ดูครับ ดูเนื้อดูเนื้อ โขงน้ำจิ้มเยอะๆ ดู เกินแค่ข้างบ้าน ที่ทำมากินปลา คือปลา เผาเสร็จเมื่อกี้เลย โอ้ยร้อน โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ ร้อนเลย ดูเนื้อ สั่งขนมจีนกับผักสลัดยังไม่ได้เลย แม่งตั้งแต่6 โมงอ่ะ ให้ยืมสลัดนี้ก่อนแล้วกัน ยืมสลัดจากหอยกัน อันนึง นี่ เมี่ยงปลา ดู ใส่ผักนั่น ได้ หาเพิ่งไปซื้อมา หอย1,500เออไม่ใช่หอยภัตตาคารหอยตลาดด้วย What the fuck? หอยนางรมครับ แกะไม่ได้ไป น้ำจิ้มหอย แกะไม่ได้ เดี๋ยวนะ สอง โดบคืนนี้ ใส่พริกเผา พริกเผาก็โรยนี้ โรยนี้นะ โรยนี้นะเพื่อน นะ โอเคครับ เพียงเท่านี้ครับ เป็นไงครับ ระดับผมกุ้ง 2 โล กุ้งตลาด โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปก่อนครับ ไปจัดการไอ้พวกนี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม นะครับ